บทที่15สระอุ ตออุกอตุกไม่ตีตุ๊ก ตออาตา ตุ๊กกะตา จออุ จุ ดออุ ดุ ผออุผุ พออุพุ ยออุงอ ยุง ลออุงอ ลุง ถออุงอ ถุง กออุงอ กุงไม่โทกุ้ง มอแองอ แมง มออุมอ มุม แมงมุม ตออุกอ ตุกไม่ตีตุ๊ก ตออาตา ตุ๊กกะตา จุ ดุ ผุ พุ ยุง ลุง ถุง กุ้ง แมงมุม ตุ๊กตา